Family Trip ทริปครอบครัวทริปนี้เรานำเด็กๆและก็ครอบครัวจำนวน 15 ชีวิต ออกเดินทางไปยังหาดใหญ่และสงขลา โดยเริ่มต้นการเดินทางด้วยอาหารเช้าที่ร้านมากันตำแซบใจกลางเมืองกระบี่ แล้วก็เดินทางกันเลยครับ ผ่านเขาพับผ้าเขตรอยต่อระหว่าง พัทลุงและตรัง จนถึงหาดใหญ่ครับ เราก็ไปต่อกันที่กระเช้าลอยฟ้าเคเบิลคาร์ในตัวเมืองหาดใหญ่กันครับ ก็สำหรับตั๋วโดยสารนะครับ คนละ 100 บาทเท่านั้นครับ สามารถนั่งไปกลับได้ ก็นั่งชมวิวเมืองครับ แล้วก็บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ ที่เห็นยืนยืนกันอยู่เนี่ย ตอนแรกไม่กล้าครับ ตอนหลังตัดสินใจมาถึงที่แล้วจัดไปดีกว่า ถึงตอนค่ำเราก็ไปกันต่อเลยครับ ที่ตลาดน้ำคลองแหนะครับ ที่นี่ก็มีเอกลักษณ์ครับ แม่ค้าพ่อค้าก็จะขายของกินกันอยู่บนเรือที่จอดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องชาวมาเลเซียนะครับ อาหารที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ อิ่มแน่นอนครับ เช้าวันที่ 2 เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวในโซนสงขลากันครับ แต่ก่อนออกเดินทางเราไปเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าที่มัสยิดกลางจังหวัดสงขลากันครับ ใกล้ๆมัสยิดกลางก็จะมีร้านอาหารชื่อทาซาน่าฮาลาลฟู้ดครับ โอ้ที่นี่ชาร้อนแก้วใหญ่มาก แล้วก็อาหารก็น่ากินครับ ร้านก็น่านั่งครับ บรรยากาศดีมาก บริการก็ดีครับ ไปกันต่อครับที่สะพานตินสูลานนท์เชื่อมเกาะยอระหว่างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลากับอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา โดยแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ระยะรวมประมาณเกือบ 3 กิโลเมตร แล้วก็มาสงขลาแล้วไม่แวะไม่ได้ครับ ที่หาดสมิลาครับ ที่นี่มีบริการให้ขี่ม้าชมหาดด้วยนะครับ และก็ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือถ่ายภาพคู่กับนางเงือกตัวบนนะครับ ไม่ใช่ตัวล่าง มีของกินเล่นริมหาดจำหน่ายอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านตรงข้ามกับชายหาด ก็จะมีร้านขายของที่ระลึกมากมายครับ มีห้องน้ำด้วย ได้เวลาพาภรรยาไปเป็นอาหารเสือครับ <laughs> ได้เวลาให้อาหารนกเงือกครับ โอ้โห พี่แกทำงานประสานกันเป็นอย่างดีครับกับนกเงือก ไม่พลาดสักเม็ดเดียวเลยครับสำหรับสวนสัตว์สงขลาเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยมีให้ชมสัตว์หลากหลายสายพันธุ์นะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของการจัดแสดงเป็นรอบเวลานะครับ อันนี้ก็ต้องไปติดตามได้จากหน้าเพจของสวนสัตว์สงขลาครับ ออกจากสวนสัตว์สู่ถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายนิดเดียวครับ เลยเซเว่นเห็นรถคันนี้จอดอยู่ครับ มันเดือย อันนี้ก็พลาดไม่ได้ครับ แนะนำเลยครับ 25 บาทเท่านั้น มาสงขลาแล้วก็ต้องแวะย่านเมืองเก่าครับ โซนนี้มีคาเฟ่ให้เลือกหลายที่เลยครับ แต่ว่าที่จอดรถอาจจะยากหน่อยนะครับ สำหรับคนในพื้นที่อาจจะธรรมดา แต่ถ้าเกิดมาจากต่างจังหวัดแน่นอนครับ ตลาดกิมหยง อันนี้ก็พลาดไม่ได้ครับ มีเสียงเรียกร้องจากสมาชิก Family Trip ครับ ก็เลยต้องแวะกัน จบภารกิจที่สงขลาแล้วเราวกกลับมาที่หาดใหญ่ครับ แวะเซ็นทรัลแป๊บหนึ่งโอ้โห รถติดยาวเลยครับ สำหรับดินเนอร์คืนนี้ครับไปกันที่ตลาดกรีนเวย์มีอาหารหลากหลายมากครับ ถูกปากมาก และก็มีเสื้อผ้าของใช้ให้ช้อปปิ้งด้วย และก็ที่สำคัญครับที่นี่มีโต๊ะรับประทานอาหารพร้อมเลยครับอยู่ที่ชั้น 2 ของตลาดนะครับ และวันสุดท้ายของทริปนี้ครับ ไม่แวะไม่ได้เค้กท่าปาบจังหวัดตรังครับ และแล้วพวกเราทั้งหมด 15 ชีวิต ก็เดินทางกลับเกาะยาวโดยสวัสดิภาพ